คุณวิ ที่คุณจะเซอร์ไพรส์อะไรผมอะ
รายการนี้เป็นรายการสดใช่ไหมคะ
ครับ
อย่างนี้ก็ตัดเบรกไม่ได้ งั้นเชิญคำถามต่อไปได้เลยค่ะ
ได้เลยฮะ ถ้าอย่างนั้นผมต้องขออนุญาตนะถามข้อความจากบน Twitter แล้วกันนะครับตอนนี้เนี่ยข้อความมาเยอะมากแล้วก็ยอด Twitter เนี่ยพุ่งเร็วมากนะครับ งั้นคำถามแรกครับเขาถามเข้ามาว่าดร.อนิรุทธเนี่ย ออกจากบ้าน ย้ายมาอยู่ที่คอนโดเนี่ยเป็นเพราะว่าทนเห็นความสัมพันธ์นะฮะระหว่างของดร.วิกันดา กับคุณเจนจบไม่ได้ จริงหรือไม่ครับ
ไม่จริงครับ
ไม่จริง ไม่จริงแล้ว คุณย้ายออกไปอยู่คอนโดทำไมฮะ
คืออย่างนี้นะครับ ผมมีโปรเจกต์สำคัญ
ครับ
ต้องใช้เวลาอยู่ที่มหาวิทยาลัยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็คอนโดผมเนี่ยมันอยู่ใกล้มหาวิทยาลัยมากกว่าที่บ้านผมก็เลยย้ายออกไปอยู่คอนโดชั่วคราวแค่นั้นเองครับ
ไม่จริงค่ะ ที่คนรุดออกจากบ้านมาอยู่คอนโดเป็นเพราะความสัมพันธ์ของฉันกับคุณเจนจบค่ะ
คือเดี๋ยวนะฮะดร.วิกันดากำลังจะบอกผมแล้วก็บอกทุกๆคนที่กำลังชมอยู่เนี่ยว่าเรื่องความสัมพันธ์ของดร.วิกันดากับคุณเจนจบเป็นเรื่องจริง
มันไม่ใช่อย่างที่ทุกคนเข้าใจนะครับ
คืออย่างนี้ค่ะ เรื่องนี้มันซับซ้อนนะคะฉันว่าให้รุธเขาอธิบายผ่านคลิปวิดีโอดีกว่าค่ะ ก็คลิปวิดีโอที่ดิฉันให้กับทางรายการไว้ตั้งแต่ต้นไงคะ เปิดได้เลยนะคะ
เอางี้แล้วกันครับถ้าอย่างนั้น เชิญชมคลิปครับ
คุณวิ มาดูอะไรนี่สิ คุณมีอะไรอยากจะบอกผมไหมเกี่ยวกับคลิปของคุณกับ ไอ้นายเจนจบ
ฉันไม่คิดเลยนะว่าคนมีการศึกษาระดับด็อกเตอร์อย่างคุณเนี่ยมันจะทำเรื่องเลวร้ายได้ขนาดนี้
เดี๋ยวก่อนนะคุณวิผมต้องเป็นคนพูดต่างหาก ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าคนที่มีการศึกษาระดับด็อกเตอร์แบบคุณเนี่ย คนที่ด่าสามีว่าเป็นคนชั่วคนเลวแบบคุณเนี่ยจะกลับทำซะเองแบบนี้
คุณกับออนอินสร้างเรื่องใส่ร้ายฉันเพื่อให้ฉันดูเลวเหมือนพวกคุณไง เพื่ออะไรเพื่อต้องการฟ้องหย่าฉันอย่างนั้นเหรอ
ผมบอกคุณแล้วไงว่าผมไม่หย่า
ถ้าไม่หย่า แล้วคุณจะสร้างเรื่องใส่ร้ายฉันให้ฉันมีชู้ทำไมอ่ะ
พวกเธอดูอะไรกันอยู่เนี่ยฮะไปเปลี่ยนกันไง
กำลังดูรายการนี้อยู่ครับ
โชคดีขนาดไหนที่มี
ภรรยาของอาจารย์อนิรุทธ กำลังเปิดคลิปของอาจารย์อนิรุทธอยู่ครับ
เลิกคิดเรื่องหย่าได้แล้ว แล้วคุณก็ควรจะทำทุกอย่าง เพื่อรักษาผมเอาไว้
แปลว่าคุณไม่ได้คิดแค่ปล่อยคลิปใส่ร้ายฉันอย่างนั้นใช่ไหม แต่มันยังมีอะไรมากกว่านั้นอีกใช่ไหม
เฮ้ย นี่ตกลงไอ้รุดมันสร้างเรื่องใส่ร้ายคุณวิเหรอวะ
อย่าเพิ่งตกใจไป ยังมีคลิปที่เพื่อนพี่ทำเลวยิ่งกว่านี้อีก
อะไรนะ
คุณวิ คุณไปเอาคลิปนี้มาจากไหน
ยังไม่หมดนะ ฉันยังมีคลิปเซอร์ไพรส์คุณอีกเยอะเลย เปิดต่อได้เลยนะคะ
แต่ฉันต้องไม่ใช่คน แพ้ แม้มันอยากจะร้องไห้ ในเกมนี้แผลอะไรในใจที่มีไม่สำคัญเท่ากับตัวฉัน ยังได้มีเธอ และฉันต้องไม่ใช่คน แพ้